ってことは、ちゃんと電動を乗りこなしてるってことね。
เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่ผม BDU Boss Devil Undead คนนี้คนเดิมอีกแล้วนะครับผม มาถึงต้องบอกเลยว่าผมก็จะแปลจะอ่านหรืออะไรเราไม่ได้อีกแล้ว เนื่องจากตัวหนังสือมันเลื่อนขึ้นมาจนหมดเลยได้แค่นี้หมายความว่าคุณจะทำได้ดีนะ หวังว่าคุณจะทำได้ดีนะ อ่า อะไรประมาณนี้ คือไม่เข้าใจเลยว่ามันสนทนาถึงอะไรกันนะเลย มาถึงก็ได้แค่นี้หวังว่าคุณจะทำได้ดีนะ ย้อนขึ้นมาผมกดย้อนอะไรขึ้นไปไม่ได้จริงๆนะ ไม่งั้นผมจะ ย้อนขึ้นไปเราจะได้เข้าใจกันมากกว่านี้นะครับ
機銃を掴んでからどうするかを極めることが
เนี่ยแต่ละคนก็เป็นอย่างเงี้ย
真のパイロットとしての条件よ。
น้องโลลิตัวน้อยว่าไง ชินโนไพโล อะไรพินโคโชเก้นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
敵もうまく武器として使えってことだよね。
อืม ใช่ บูกิก็ดีนะ ไม่ใช่เหรอ มันมันคุยเกี่ยวกับอะไรกันไม่รู้เนี่ย
でもよ、投げんのには敵に近づかなきゃなんねんだろ。
ถึงบูกิเฉยๆมันคืออะไรไม่รู้บูกิเมื่อกี้ แต่ฉันต้องเข้าไปให้ใกล้กว่านี้
あんま近づくのって危ないじゃん。
หมายถึงตัวต่อไปมั้งครับที่ว่าเราจะต้องเข้าไปต่อสู้กับพวกศัตรูเนี่ย
そんな時どうすんだよ。
หวังว่าเราจะต้องเข้าไปได้ใกล้กว่านี้อันตราย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราก็ควรจะทำอย่างไร ถ้าเข้าไปใกล้มากมันก็จะอันตราย เราควรจะทำยังไงดี อ่ะน้องโรลี่น้องโรลี่ตัวนี้
少し離れてても
เอ้ยน้อง
敵を仕留める技があるって知らないの？
น้องโรลี่ตัวน้อยไม่ใช่ตัวนี้ เอ้ย
信じられない。
น้องนี่จะพูดว่าอะไรฮะ น้องเอลเอลิส ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเล่ห์เหลี่ยม ที่จะคว้าที่คิดที่ว่าจะคว้าแล้วคว่ำมันได้ อ่า อะไรประมาณนี้ไม่คิดว่าไอ้นั่นจะมีเล่ห์เหลี่ยม จะมีเล่ห์เหลี่ยมซะจริงๆเลยเนาะ
あははは。ギンガ、次の捜索に行こうか。
เล่ห์มันเยอะเหลี่ยมด้วย <laughs> แล้วอะไรวะมันถึงอะไรเอาไปนี่บอกแม่แม่แม่ ยังไงถึงจะอันตรายยังไงแต่เราก็ต้องไปกันต่อนะ ใช่ครับมันต้องไปกันต่ออ๋อเจ๊สวัสดีครับเจ๊
残ってるのはこれだけね。
อ๋อเจ๊ว่าไง เหลือแค่เท่านี้แล้วนะ
どっちに行く？
หมายถึงอะไรเหลือแค่เท่านี้ เออคุณกำลังจะไป ที่ไหนกันนะ อ้าวเขาถามเราว่าเราจะไปที่ไหนมันเหลืออยู่แค่นี้ก็คือเหลืออยู่อีกแค่สองที่เท่านั้นที่เราจะต้องทำการจัดการกับพิพากษากันกับตรงนี้นะมันเรื่องจะเอาอันนี้ก่อนเลย ทืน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 ถึงมันจะขึ้นตอนที่ห้านะครับ แต่ว่าเป็นตอนที่สี่ของผมนะครับ เนื่องจากตอนที่หนึ่งตอนที่สองรวมกันอยู่ในคลิปเดียวนะครับ ตอนที่สามมาเป็นตอนที่สองตอนที่ สามมาเป็น โอ้ยลิ้นรัวช่างมัน โอเคครับ เดินหน้าหุ่นยนต์ของเราออกปฏิบัติการเฮ้ยกระโดดหลบก่อนเลยโอ้โห ทุบเข้าให้นี่เจ้าหนอน ฮึบ อ่าจับหนอนจับหนอนขึ้นมา ทุ่มเวียงโยนกระโดดไซคิกคิกคิกตุ้มตุ้มปั๊ม เฮ้ยเฮ้ย พลังงานเราเยอะวีตี ตุ้มตาย สุดยอดจริงๆครับผมโอ้โหคนอะไรโคตรเก่งเลยมาถึงก็เก็บไปรอบสองตัวนะครับผมสำหรับหุ่นตัวนี้ สุดยอดจริงๆครับโยนอ่าโยนโยนกระโดดฟุบหวดเข้าให้ฟาดเข้าไปเต็มกระบาลครับผมตีเข้าไปอีกครั้งโอ้เรียบร้อยเนี่ยตายครับจะเหลืออะไรอ๋อเหลือไอ้นั่นครับผมเหลือพลังชีวิตครับฐานของโตชิบ้านะครับเนื่องจากผมใช้อยู่นะครับผมใช้ดีมากกว่าโตชิบ้าเนี่ย ไว้สำหรับเล่นเครื่องวีโดยเฉพาะเลยนะครับผมบอกตรงๆเลยนะจ๊ะ โยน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 นี้ไปซะ อืม นี่เฮ้ยเฮ้ย โยนโยนโยน อืมเรียบร้อยพังเป็นชิ้นๆแหลกเป็นเสียงๆ อืม นี่ไงนี่ไงอิคิซิเบะ อิคิซิเบะอิคิซิเบะอิคิซิเบะ อุ้ยมีปล่อยยางล้อรถ สกัดสกัดสกัดล่างอิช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  พังพังไปก่อนนะเฮ้ยกระโดดทุบเอ้าไม่โดนอือหือ มีมีกันเหรอโยนใส่คิกคิกคิก เรียบร้อยอย่างครับไอ้มดแดงไรเดอร์คิก บิน บินอ่ะหลบก่อนอือหือ อาจ้า นี่ครับเสียงพระเอกที่น่าโอ้โหโคตรเทพอาจ้าอาจ้าอาจ้าจ้า พระเอกครับพระเอกพระเอกพระเอกเสียงอย่างนี้แล้วเสียงหล่อมากพระเอกเสียงโคตรหล่ออาจ้าโอ้โหเป็นไงเสียงพระเอกอ่ะเสียงตัวโกงว่าไงพวกแกโอ้โหเสียงตัวโกงนี่แม่ง <coughs> โอ้ยสำลักน้ำลาย อี นี่ โดนไปซะ อืม โอเคพังพังโอ้โหเราไป go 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 เคยเคยดูโฆษณาโกปิโก้ไหมครับ เขาสั่งเอาแบบเขากินอ่าไอเนี้ยโกปิโก้ใช่ไหมแล้วเขาก็ร้องโก้ โกปิโก้เรียบร้อยพวกหน่วยสวาทนั้นบุกเข้าไปรังโจรโจรอยู่เต็มเลยครับ ตามนั้นตามนั้นพี่โบ๊ทพูดอย่างนี้เพื่ออะไรหวังอะไรกันแน่ไม่ได้หวังอะไรเลยครับ เฮ้ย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  กระโดดคิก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 อืม โอ้ยกระโดดเข้าไปรับมันทำไมพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทเข้าไปรับมันทำไมครับพี่ โอ้โหอยากอยากท้าทาย อยากจะจะได้ความท้าทาย เฮ้ย พุ่ม ไต่หน้ามัน เฮ้ยสุดยอดครับนี่คือประติมากรรมนะผมต้องบอกเลยของใหญ่ขนาดนี้แต่สามารถตั้งอยู่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับอืม ลงมาผมจะไม่ตาย โยนมันขึ้นไป โอ้เราได้ปืนจัดไป ฮะ นี่ไงเรางาบเหรอมึงงาบงาบงาบพอหนุ่มงาบนี่เนี่ย มีไหมครับ แบ่งเขาให้มา ผมพร้อม พร้อมพร้อมเสมอพร้อมเสมอนายว่ายังไงเงี้ย นี่ยิงรวดเดียวผมยิงปืนนัดเดียวได้สัตว์ประหลาดตัวนั้นสองตัวเลยนะครับผมต้องบอกจริงๆคนคนคนอะไรเก่งจริงๆเฮ้ยเฮ้ยอืมโอ้โดนโดนโดน โยนโยนโยนไปก่อนอ่าเอาเสาเสาไฟฟ้าฟาดฟาดฟาดตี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  ไอ้นั่นตายไม่ยากนะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ย อืม อี อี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  อือหือหมัดควงสวรรค์ยา ยิ่งเล่นรู้สึกเหมือนยิ่งยิ่งเป็นเด็กไม่ใช่เด็กสติดีด้วยเด็กแบบ ติ๊งตองเอ๊ะเด็กใจเลยเนี่ย <laughs> อะไรประมาณนี้เลยนะครับ เฮ้ย มามา มาเลยพวกเครื่องจักรมาเลยพวกออติมัสพามอืมเกมนี้มาก่อนออติมัสเยอะเลยนะครับนานมานานมาก หารู้ไหม เอ้ยเอ้ยมันมาดาวเดียวกับออติมัส อิคิโยอิคิโยอิคิโย อืมโอ้จ้ะ โอ้ยเยอะเยอะเยอะไปเยอะไปลูกพี่ ไอ้ลูกระเบิดไอ้ลูกระเบิด ใจเย็นๆลูกพี่ไรเดอร์คิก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 ตุ้ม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  ฟาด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 เขาให้ตีเขาอีกที อ่ะครับหวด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 แล้วก็หวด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  หุ่มอือหือโอ้เท่สุดยอด ฟาดเข้าหน้าเขาให้โอ้โดนโดนโดนอืม น่ารำคาญจริงๆ ไอ้ลูกเนี่ย น่ารำคาญว่ะ อ๋อน่ารำคาญนักใช่ไหมนี่น่ารำคาญเฮ้ยไอ้เจ้าบ้าเอ้ยโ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 ดนโดนเยอะโอ้ย โถ่เอ้ยเจ็บอย่างนี้อ้อนใครก็ไม่ได้ด้วย ไม่มีคนให้อ้อนแล้วเออเสียใจ พออย่าอย่าหลอกตัวเองวด มันไม่มีทางแล้ว ไม่แน่นะไม่แน่ผมยังรอเฝ้ารอคอยยังโหยหาผมยังคิดถึงการกลับมาของสุดที่รักของผมนะเนื่องจากว่าตอนอยู่ด้วยกันผมทำเรื่องสารเลวไว้เยอะนะเนี่ยแล้วมันมันก็เลยเป็นอย่างนี้เลยพวกมึงเป็นอย่างนี้อีกสัก โอ้ยอันนี้ผมด่าตัวเองนะไม่เกี่ยวคุณเฮ้ย อ่าผมเป็นคนพูดจาเขาจริงๆผมเป็นคนพูดจาปากร้ายนะฮะผมเป็นคนมันจาปากร้ายอะปากผมมันพาไปอย่างนั้นเองผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะฮะ แต่คนฟังเขามันมันรู้สึกไงเจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรักจึงคงมีแต่เธอเรื่อยมา ก็อยู่กันมานานเนาะโอ้โอ้ยพออย่าเลิกดราม่าต้องเล่นเกมเพื่อนผมบอกให้มันเล่นเล่นผมจะลงทุกวันนะครับผมเน้นย้ำลงทุกวันเนื่องจาก ปล่อยทิ้งไว้ธรรมดาเดี๋ยวผมฟุ้งแน่นอนนะฟุ้งซ่าน จิตฟุ้งซ่านจิตต้องเป็นเจ้าที่ควบคุมมัน มันมันไหมล่ะ มันตะปะหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหโหโหทุ่ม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 ผมชอบทั้งแหละชอบทั้งแหละบัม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  ทุบอืมตายทุบกระโหลก อืม โอเค ได้เวลาไปต่อครับยังสถานที่ที่ต่อไปนะผม อ่าฮะฮะฮะ เอาแล้วเจเวก้ามาเตือนเราแล้วมาดูกันดูว่าเขาเตือนเราเรื่องอะไรนะ
強力な反応を確認。二人とも気をつけて。
เตือนอะไรเจเจมาเตือนอะไรผมครับติดต่อ ติดอ่าต้องรีบติดต่อสองคนนี้พวกเธอสองคนอะระวังตัวด้วยนะเจ๊เป็นห่วงนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าหน้าตาจริงๆเจ๊ก็เป็นไงเจ้าก็ไม่เคยถอด อ๋อไปกันเถอะ นานาโตะ
了解、
อ๋อ
銀河。
ได้เลย ยินดีได้เลยยินดีต้อนรับไอตัวที่กำลังมา มาเลยครับยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับชีวิตโอ้โหมันบินได้ โอ้ยยิ่งเล่นยิ่งเจอตัวขี้โกง ทุบอืม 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 ทุบอ้าวโอ้โอ้ ทุบอืม นี่ไงเรา ทุบเขาให้ อ๋อ ทุบนี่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  ทุบก็อีกทีมามา มันจะบินไปไหน ทุบอืม อ่าอันนั้นมันมันของมันหมดแล้ว โอ้ยทุบ ทุบอืม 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 ทุบอืมมันลงมาลงมา ทุบโอ้ยโดนทุบทุบทุบไม่โดนอืมไรเดอร์คิกก่อนทุบ เฮ้ย ทุบอืมเฮ้ย โอ้ยโดนวงแหวนโอ้โหวงแหวนวงแหวนวงแหวน วงแหวนแห่งไฟ วงแหวนแห่งไฟ เหนื่อยนะ ทุ่มทุ่มทุ่มโอ้ยโดนโดนโดนวงแหวนแห่งไฟอีกแล้ว มานี่มานี่นี่ อืมโอ้ย มันได้อะไรมาวะ โอ้รู้แล้วผมได้อะไรมาอืม ไม้ฟาดแม่งอือหือหวดหวดโอ้ยโอ้ย โอ้ยใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นอืมฟาดฟาด ฟาด โอ้ย ฟาดมาได้ต่อยฟาดมาได้ต่อย เราต้องทำการฟาดนะฮะ ผมฟาดมันตายแล้วนะครับผมตอนนี้มันก็พ่ายแพ้ผมไปแล้วนะครับ
世話を焼かせないでよ。
อ๋อทำไมหนูทำหน้าอย่างนั้นนะน้องโรลี่ตัวน้อย หนูว่าไงจ๊ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ไม่เข้าใจเลย แปลอะไร เดี๋ยวนะอ่าเขาว่าอะไรอ่ะ อืมไอ้ไอ้นี่อาสกลไม่ออกแบบแบบแบบว่า ให้ตายสิพวกนายนี่มันจริงๆเลยนะอะไรประมาณนี้ เขาขอถ้าแปลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมมันเป็นภาษาญี่ปุ่นแค่ภาษาไทยนี่ก็ ยังอ่านไม่แข็งแรงเลยนะฮะภาษาอังกฤษยิ่งแล้วใหญ่นะฮะเขาบอกว่าอันนี้คือเชื้อเพลิงสำรองนะ
バックアップ電池マックス。
ใช้อย่างประหยัดล่ะ
二人とも
คือมันให้มาเต็มเลยเชื้อเพลิงสำรองแล้วผมไม่ค่อยได้เสียอะไรด้วยสู้กับตัวเนี้ย
気を抜かないで。
อ่าแล้วก็ระวังตัวด้วย สู้ๆเขาล่ะ โอ้เป็นกำลังใจจากสาวน้อยโลลิตัวน้อย พระเอกก็เลยฮึดฮึดขึ้นสู้เอาแล้วครับผมรอบนี้บอกเลยว่าผมจะไม่ให้มันเป็นเหมือนสองคลิปที่แล้วนะครับ ไอ้บ้าคาเมะเข้ามาขวางกันทำไมวะ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ อ๋อมันมาพร้อมกับ
機械帝国繁栄のため、
สิ่งอันใหญ่ที่น่ากลัว อ๋ออ๋อแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้ว
電動の存在は目障りだからだ。
อือฮึ ฮ่าคราวนี้แหละพวกเจ้าจะไม่มีทาง ได้มีลมหายใจกลับไป
ここは僕たちの星なんだ。
อ่าถ้าดูซิมันจะจริงอย่างที่ไหม นี่โฮชิของเราของพวกเราจะเป็นยังไงกัน
それを
โฮชิมันคืออะไรวะ
勝手な理由で
ตัวกระทิงนั่นหรอมั้ง อ่านี่คือสิ่งที่ มันจำเป็นที่เราจะเป็น
許せない、
มันเป็นสิ่งจำเป็นของพวกเราอ่าอะไรประมาณนี้แม่งก็ยิ่งยิ่งพูดฉันจะไม่ปล่อย
許せないよ。
ให้รอดไปได้เด็ดขาด โอเคก็รอบนี้ผมก็จะใช้ตัวอันนี้ครับบลูกระทิง ออกมาเจ้ากระทิง
ブルードライ
หัวกระทิง
ブインストール。
กระทิงพิฆาต อย่าใส่สีแดงดีนักใช่ไหม โดนโดนตัวมันสีแดงแล้วด้วยครับฮึบมัดกระทิง มัดกระทิง พร้อม เอาเลยครับผมเริ่มกันเลยครับมัดกระทิงครับผมท่าที่หนึ่งกระบวนท่าที่หนึ่งมัดกระทิง
ブルー
ผนึกฮิสโตผนึกฮิสโตอืมนี่โคตรแรงอะ พลังแห่งมัดกระทิงที่สอง
ブルー
พลังแห่งกระทิงผนึกคริสตัลเลี้ยงลายเลี้ยงลาย แค่นี้โหแม่งโคตรกระจอกเลย ซุบซอยต่อยต่อย อุ้ยอีเขียว หนึ่งจอยต่อย อีเขียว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 ตึง มามา ต่อยต่อยต่อย อืมฮุบทุบหัวเขาให้ อิคิโยโยโยอืมจบครับโดนท่าอิคิโยนี่เข้าไปมอนี่คือการเล่นแบบเอาจริงเราจะไม่ติดเล่นเหมือนตอนคลิปที่แล้ว มันก็เลยจะอนาถหน่อยแล้วสองคลิปที่แล้วเราได้พลังแห่งหมูป่ามาแล้วครับผมหัวหมูป่า โอ้
調子に乗るなよ、電動。
ไม่นะ ข้า มันคงต้องอยู่ข้างข้าสิ
次こそは必ず。
โอ้จ้า คนที่อยู่ข้างกายของข้าสิตอนนี้มันไม่ได้อยู่ข้างกายของเขาแล้วมันอยู่ของเราแล้วเป็นหนึ่งนะ อืม โอ้ย กินน้ำครับ หิวน้ำเหลือเกิน อ่าเราได้บันทึกไฟล์ตัวใหม่มาแล้วเกี่ยวกับตัวหมูป่าตัวนี้ มันชื่ออะไรไม่รู้ ปีดิว เปียวเดียว แนว
でっかいガトリング砲。
แนวแนว อันนี้ว่าอะไรอู้ มันใหญ่จัง
電動に装着したらすごいことになるよ。
มันพูดแบบ โอ้มันใหญ่จัง อ่าตัวละครมันว่าไงนะครับ มันบอกโอ้มันใหญ่จังถ้านายทำแบบนั้นกับ เทนโดล่ะก็มันก็จะวิเศษมากเลยอะไรใหญ่ๆทำกับเทนโด วิเศษมากจะบ้าไปแล้วโอเคครับผมส่วนคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะชอบนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง Devil Undead นะครับผมหรือนั่นคือชื่อเต็มชื่อช่อง BDU นี่คือช่องที่ผมใช้ครับบิมพิมพ์พิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะครับ BDU นะครับผมก็ สามารถรับดูรับชมได้ทุกวันนะครับผมทุกวัน ทุกวันนะเวลาตอนหกโมงเย็นนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับดูรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า I love you สวัสดีครับ